สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel อามาดีดอะไรตอนนี้ <laughs> มาดีดอะไรตอนนี้คะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะ ค่ำคืนนี้เราจะมาดูกันว่า เขา จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขา จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาอยากติดต่อสื่อสารหาคุณนะ แต่ว่าเขาก็ อยู่ในมุมของเขา คุณก็อยู่ในมุมของคุณ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีวิถีชีวิต ต่างคนต่าง มีความสุขในแบบฉบับตัวเอง แต่ถามว่าเขาจะเอายังไงกับคุณ เขารอคอย การ สื่อติดต่อสื่อสารจากคุณมากกว่า เขารอคอยความรักความเมตตาจากคุณมากกว่า เขารอคอยด้วยความคิดถึงเหน็บหนาวโหยหาคุณ มันมีความที่แบบ มีความที่แบบ เกรงอกเกรงใจนะ ไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึก ไม่กล้าที่จะ take action กับคุณ ไม่กล้าเข้าหาคุณ เขาก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับคุณค่ะ ปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามา เขาไม่กล้าบอก ไม่กล้าพูดคุยกับคุณ เขาไม่กล้าที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าแบบไม่กล้าทักมาหา ไม่ ไม่กล้าเข้ามาคุย ไม่กล้าบอกความรู้สึก ไม่กล้าบอกความทุกข์ ไม่กล้าเล่าเรื่องอะไรให้คุณ ได้รับฟัง ไม่กล้าที่ ไม่กล้าที่ตีเสมอคุณ ไม่กล้า เอ่อ ไม่กล้าที่จะเข้ามา เอ่อ แบบรับรู้เรื่องส่วนตัวของกันและกัน คล้ายๆกับว่าไม่กล้าตีสนิท ไม่กล้า อืม ไม่กล้าตีสนิท นะ แบบเหมือนกับว่า กลัวล้ำเส้น อืม ก็เลยทำได้แค่ส่องคุณ แล้วก็รอคอยคุณอย่างเดียวเลย เขาอยาก action กับคุณในเรื่องของความรักนะ แต่เขาก็กลัวผิดหวัง กลัวอกหักรักคุด เขาก็เลยทำได้แค่ส่องคุณ ส่องคุณ ส่องคุณวันๆ ส่อง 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 แล้วก็มีความผูกพัน มีความพันธนาการ มีความอยาก มีความที่อยากเป็นคนรักของคุณอะ ส่องแล้วส่องอีก แต่ว่าก็ไม่กล้า อืม จริงๆใจเขารักคุณนะ เนี่ย ถามว่าจะเอายังไงอะ ถ้าเกิดสถานการณ์ที่ แอบรักแอบชอบนะ เขาแบบชอบคุณมากๆเลย มีความต้องการคุณมากๆ มีความผูกพันมากๆ มี passion ดึงดูดทาง สิบแปด บวกมากๆเลย แต่เขาไม่กล้าที่จะล้ำเส้นคุณนะคะ มันมีความที่แบบจะต้องนิ่งเงียบ รอคุณสั่งการอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้คุณก็อีโก้ คุณก็อีโก้ คือคุณก็ไม่ action ก่อน ก็รอดูเขาเหมือนกัน เขาก็รอดูคุณเหมือนกัน ส่องคุณหนักมากค่ะ สำหรับสถานการณ์แอบรักแอบชอบนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดิวกันแล้ว มี commit กันแล้วนะคะ คืนนี้เขาต้องการคุณมากๆ เอ้ย <laughs> มีความต้องการทางเพศสูงมาก คิดถึงแต่ไม่กล้าชวน ถ้า เอ่อ สำหรับสถานการณ์ที่ move on กันไปแล้วนะคะ เขาก็คิดถึงคุณนั่นแหละ ส่องคุณหนักมาก แล้วก็มี passion ดึงดูดมากๆ คิดถึงวันเก่าๆ ที่เคยมีความสุขร่วมกันนั่นเองนะ แล้วทีเนี้ยเขาจะยังไงล่ะ อืม เอ่อ เขาเอายังไงไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่กล้าเนาะ จากสถานการณ์แล้ว แล้วทีเนี้ย เอ่อ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป อืม มาดูซิว่า แล้วความสัมพันธ์คุณจะเป็นอย่างไร ต่างคนต่างไม่กล้า ต่างคนต่างอีโก้ใส่กันน่ะนะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะจ๊ะ อู้ ความสัมพันธ์กับคุณกับเขาก็ยังคงอยู่นะ ยังคงอยู่ก็สถานการณ์ สามสถานการณ์ที่แม่หมออธิบายไปข้างต้นนะ คุณกับเขา ความสัมพันธ์คุณกับเขาอะก็คือยังอยู่ แต่ก็ยังห่างไกลกันอยู่ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกัน คุณคิดถึงกันทางจิตวิญญาณ คุณเป็นรักแท้ของกันและกัน เขารักคุณโดยปราศจากเงื่อนไข คุณก็รักเขาโดยปราศจาก ไร้มลทิน คือรักแท้ True Love ก็ยังรักกันอยู่ New Love ยังตกหลุมรักกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่นั่นเอง แต่สถานการณ์ก็ยังไม่บอก ไม่พูด ไม่คุย ไม่ ไม่บอกความรู้สึก ก็ยังหลอกตัวเองอยู่ว่าไม่ หลอกตัวเองแล้วก็หลอกคุณน่ะนะคะ อืม เขาไม่กล้าบอก ต่างคนต่างไม่กล้าบอกนะ ความสัมพันธ์นี้ คุณก็คิดว่าคุณรักเขาฝ่ายเดียว ก็เลยไม่กล้า action แล้วก็มันก็อยู่ห่างไกลต่างวัฒนธรรม ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมอยู่ ต่างความเป็นอยู่อะ ทุก แล้วก็ต่างวัยได้ด้วยนะคะ เออ ต่างวัย ต่างทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความต่าง คุณก็เลยเหมือนกับว่า คุณ คิดว่าคุณรักเขาข้างเดียวคุณก็เลยไม่ action อะไรคุณก็อีโก้ ส่วนเขาเช่นเดียวกันกับคุณเลย เขาก็คิดว่าเขาอะรักคุณข้างเดียว ต่างคนต่างสวมหน้ากากใส่กันคือไม่ได้บอกความรู้สึก ก็ยังทรง แบบ รักกันอยู่ นะคะ รักกันอยู่ แต่ไม่ได้บอกความรู้สึกซึ่งกันและกันนั่นเอง ข้อความรักก็ยังอยู่ คุณก็ยังอยู่ ก็ไม่ได้มีการบล็อกกัน หรือ ก็ยัง แบบคิดถึงกันอยู่ทางจิตวิญญาณได้อยู่นะคะ เอามาดูซิว่าในค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณ ในค่ำคืนนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะ ก็หมายถึงว่าไม่ต้องบล็อกกัน หรือว่า ถ้าท่านผู้ที่บล็อกไปแล้วอะก็หมายถึงว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่คิดถึงกันแบบเนี้ยไปนานๆนะ ยังมีกันและกันอยู่ เอา ไอ จี อื่นมาส่อง กันได้อยู่ หรือแม่หมอมองว่าก็ยังส่องกันได้อยู่อะนะคะ อืมสำหรับความสัมพันธ์ True Love ออกมาอีกสองใบนะคะ True Love เขารักคุณอย่างแน่แท้ เขารักคุณอย่างจริงแท้ แน่นอนค่ะ อือหือ รัก รักจริงๆ คุณกับเขารักกัน แต่เขาฝากมาบอกคุณว่าเขารักคุณนะ รักแท้ เป็นรักแท้นะ แต่ว่าเนาะ การที่ความต่างกันนะนะ มันก็เลยมีความที่ไม่เหมาะสมกัน บางคนต่างวัยกันมากเกิน หรือบางคนสถานะ แตกต่างกันมากเกิน หรือบางคนก็อยู่ไกลกันมากเกิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้แตกต่างกันมากเกิน ก็เลยมีการ แบบคำว่ามันไม่เหมาะสมกันในตอนนี้นะ แต่ว่าก็ให้เชื่อใจฉันนะ ดีกันนะในสำหรับท่านที่งอนๆกันอยู่ ขอโทษนะที่ทำให้เสียใจ อืม มีอารมณ์แบบ อยากขอโทษ แต่ว่าส่องอยู่นะ นี่ไงแม่หมอบอกแล้วว่าเขาส่องคุณส่องหนักมากด้วยนะ เขาอะรักเดียวใจเดียวนะ แต่ว่าคือในเรื่องของความต่างและความเหมาะสมก็ยังนั่น นั่นกันไม่ได้ นั่นกัน <laughs> นั่นกันคือ นั่นกันคือแม่หมอ คือ <laughs> ต้องตอบให้ชัดเจนนะ ชอบก่อนผิดไหม ไม่ผิดหรอกนะจ๊ะนะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบเธอ ก็หมายถึงว่าเขาก็อยากได้พบได้เจอ ได้คุยได้ action อยู่นะคะ ก็จบไปใน random ในค่ำคืนนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี